สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King of the Field อีกครั้งนี้นะครับ วันนี้จะเริ่มยังไงดี วันนี้นะครับนิวคาสเซิลเนี่ยบุกไปเสมอปารีสแซงต์แชร์แมง 1-1 ที่สนามของเขาเนี่ยด้วยฟอร์มการเล่นที่ทำให้ผมเนี่ยภูมิใจและบอกตามตรงนะครับว่าก่อนเกมเนี่ยพอเห็นรายชื่อ11ตัวจริงเนี่ยหลายคนรวมถึงผมเนี่ยยังเผลอคิดว่าจบแน่ วันนี้โดนยับแน่นอน แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ พวกเราเนี่ยโผล่มาแล้วเล่นเกมใหญ่ๆ ใส่หนึ่งในทีมที่ท็อปที่สุดของยุโรปถึงถิ่นแบบไม่เกรงใจ เอาละครับย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นเกมก่อน 20 นาทีแรกเนี่ยบอกเลยว่าโคตรโกลาหลนะครับ เราโดนบุกกระหน่ำชนิดที่มีสิทธิ์เนี่ยโดน3-4ลูกได้เลยด้วยซ้ำแล้วก็มาเจอจุดโทษอันนี้นะครับไม่อยากบ่นเยอะแต่ก็โคตรค้านสายตานะครับที่กรรมการเนี่ยให้เป็นลูกโทษเด็กนะครับเขาก็ยังไม่ได้มองบอลเลย แต่ก็ช่างเถอะได้จุดโทษก็คือได้ แล้วก็เป็น Nick Pope นะครับที่พุ่งปัดซ้ายแบบสุดมือโคตรเซฟสำคัญ เอาจริงๆเนี่ยถ้าวันนี้ไม่มีโป๊ปช่วงนั้นนะครับ เราโดนก่อนหลายลูกแน่ๆ เขาช่วยพวกเราเนี่ยรอดมาได้อยู่ในเกม ปลายครึ่งแรกนะครับ เริ่มเห็นโมเมนตัมสวิงกลับมาทางเราชัดๆ เราเริ่มต่อบอลเริ่มมีรูปเกม เริ่มสร้างสรรค์จังหวะ แต่ก็ยังไม่คมพอจนกระทั่ง Dan Burn เนี่ยโขกชงกลับเข้าเขตโทษให้โจวิลล็อกเนี่ยมงวางมุมอย่างเนียนเป็นการโขกแบบวางนะครับ ไม่ได้โขกแบบซัดๆเข้าไปจงใจส่งไปเสาไกลอย่างสวยงาม เสียงเชียร์จากฝั่งเรานะครับ เดือดเลย 1-1 ก่อนพักครึ่ง ครึ่งแรกนี่เองนะครับ ก่อนเกมเนี่ยในไลฟ์ยังแซวกันว่าเดี๋ยววิลล็อกจะเป็น Man of the Match วันนี้กันอยู่เลยพูดกันเหมือนเอาฮาๆนะครับ แต่คืนนี้เนี่ยพี่แกคืนฟอร์มเวอร์ชันยืมตัวชัดๆ แบบได้บอลทีไรเนี่ยอันตรายทุกครั้ง แล้วกลับมาครึ่งหลังนะครับ บอกเลยว่าผมรู้สึกเนี่ยเรามีโอกาสทองมากพอที่จะชนะด้วยซ้ำเดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปดูอีกทีนะครับ แต่จากมุมคอมเมนต์สดเนี่ย ผมเห็นเราสร้างสรรค์ได้ชัด สวนกลับมีความคม มีตัววิ่งเติม มีการจบที่ลุ้นได้ทุกครั้ง และที่สำคัญเนี่ยพวกเราเนี่ยไม่เสียสมาธิวันนี้ แม้กรรมการวันนี้จะมาแปลกๆนะครับ หลายเคสเนี่ย จังหวะเสียบ Sven Botman แบบสตั๊ดนำข้างเข่าสำหรับผมนะครับ แดงแดงตรงๆแน่นอน แต่เหมือนไม่มีใครสนใจจะดูด้วยซ้ำแล้วก็งงสุดนะครับ คือแอนโทนีลังกาเนี่ยโดนฟาวล์เป็นอะไรโคตรงง เป็นคนที่ได้บอลก่อน แล้วก็ได้ฟาวล์แล้วก็มาโดนใบเหลืองเอง แต่ก็อย่างที่บอกครับเราไม่ไหลตามอารมณ์วันนี้ไม่หัวร้อนเล่นของเราไปเรื่อยๆ ด้วยวินัยสุดๆแดนกลางคืนนี้นะครับก็ต้องชมเจคอบแรมซี่ตอนมีบอลเล่นแบบเนียนมั่นใจกล้าเลี้ยงกล้าจ่ายใช้งานได้ในวันนี้ งานเกมรับเนี่ยเวลาไม่มีบอลก็ต้องปรับอีกนิดนึง ซึ่ง Eddie Howe นะครับคงจับขัดอยู่แล้ว แต่คืนนี้เนี่ยเขาเล่นผ่านเลย ส่วน Lewis Miley นะครับผมจะหาคำชมอะไรเพิ่มเติมอีก เด็กคนนี้เล่นเหมือนมีประสบการณ์ 10 ปีในเวทีใหญ่ๆไปแล้วนะครับ การเอาตัวรอดเพื่อโดนเมื่อโดน press เนี่ย และการหันมุมการเลือกจังหวะเนี่ยวันนี้สุดยอดจริงๆ โดนบาโคลี่ไล่ถลุงมาช่วง 10-15 นาทีแรกนะครับ แล้วก็ปรับตัวได้แบบ สุดยอดมาก Lewis Hall นะครับวันนี้ก็มีหลุดละลาบ้าง คืนนี้ออกอาการเหนื่อยชนิดส่งพลาดในจุดเสี่ยง 2-3 ครั้ง แต่ผมไม่อยากไปซ้ำนะครับ เพราะตลอดหลายเกมที่ผ่านมาเนี่ยน้องมันทำได้ดีมาก แนวรับ 3 คนวันนี้นะครับ ก็คือแน่นหนึบ โดยเฉพาะ Dan Burn เนี่ยต้องชื่นชมเป็นพิเศษ เราวิจารณ์กันบ่อยว่าเวลาเขาต้องยืนแบ็กซ้ายเนี่ย มันไม่ใช่ตำแหน่งที่แท้ของเขา พอถอยมายืนเป็นเซนเตอร์เนี่ย โอ้โห ยักษ์ใหญ่จริงๆครับ ยืนชนอ่านเกมดี ยืนสั่งเกมแรกๆเนี่ย หลังเจ็บแบบซี่โครงหักปอดทะลุมาแล้วได้ระดับนี้คือคำเดียวนะโคตรมืออาชีพครับ คือกลับมาแล้วแบบเป็นผาหินให้เราได้ทันที มาที่ตัวสำรองนะครับ Anthony Gordon เนี่ยลงมาแล้วก็จี้ฮาคิมิดุดันเร็วกล้าลุยและนี่คือฟอร์มที่เราอยากเห็นทุกสัปดาห์ Harvey Barnes เองนะครับก็มีลุ้นหลายจังหวะวันนี้เสียดายสุดๆที่จังหวะที่ เสาสองเนี่ยเอ็นตัวมากไปนิดนึงเลยบอลเลยปาดผิดเหลี่ยมไปปกตินะครับเขาคมมากกว่านี้แต่ยังไงก็ช่วย ยืดแนวรับของ PSG เนี่ยได้เยอะแล้วผมคิดว่าเนี่ยทุกคนวันนี้เนี่ยเห็นลูกนั้นก็กระโดดโลดเต้นกันไปแล้วแต่ก็น่าเสียดายที่มันไม่เข้าไปส่วนโอทิมาเดอร์นะครับผมอยากให้เขาได้ยิงได้สักลูกจริงๆจังหวะโขกก่อนตีเสมอยังเทจังหวะไปหน่อย พูดกันตรงๆนะครับตอนนี้เนี่ยเวลาหม่งของเขาเนี่ยยังผิดเพี้ยนทักษะความนุ่มนวลการเชื่อมเกมเนี่ยเขามีนะครับขอแค่ความมั่นใจหน้ากรอบกับการโขกให้ลงล็อกเดี๋ยวก็มาเอง สำคัญคือวันนี้นะครับเขาไม่ยอมแพ้และเป็นฟันเฟืองในทีมเนี่ยที่สู้ยักษ์ใหญ่ได้อย่างสูสีตลอดเสียดายอย่างหนึ่งก็คือการจับบอลที่ยังติดขัดๆนิดนึงนะครับ ความรู้สึกเดียวนะครับที่ขัดใจคือเราควรชนะได้ด้วยซ้ำเพราะโอกาสครึ่งหลังเนี่ยมันมีเยอะจริงๆแต่โอเคครับเอา1แต้มเอาฟอร์มเอาความเชื่อ ในตัวของเราเนี่ยกลับบ้านไปแล้วขอให้แบ่งปันสิ่งนี้เข้าสู่โหมดในพรีเมียรลีกทันทีโดยเฉพาะเกมวันเสาร์ที่แอนฟิลด์เนี่ย ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เราจะเล่นด้วยความเข้มข้นความชัดเจนและความกล้าแบบนี้ไม่ได้ขอชมผู้จัดการทีมกันตรงๆนะครับเพราะใช่ผมก็วิจารณ์ Eddie Howe มาเหมือนกันหลายคนก็เหมือนกันนะครับแต่คืนนี้เนี่ย Eddie Howe ก็วางหมากถูกจริงๆ11ตัวจริงเนี่ย ทำเรางงทั้งประเทศ ทั้งทุกคนที่เชียร์นะครับ เห็น formation วันเนี้ยเกาหัวทุกคนผมบอกเลย วิลล็อกเนี่ยลงแรมซี่ลงเอลังกาลง และทุกคนนะครับตอบแทนความเชื่อใจเขาด้วยผลงานในสนาม เราพูดเสมอในช่องนี้นะครับ เล่นดีเราชมเล่นพลาดเราก็ติ คืนนี้นะครับมีแต่คำชมแผนเกมรับวินัยความกระหายเนี่ยเป๊ะ ติดอย่างเดียวคือตอนช่วง 10 ถึง 15 นาทีแรกเนี่ยเหมือนเรายังไม่เข้าใจระบบสักเท่าไหร่ทำให้ formation นะครับมีรูโหว่นิดนึงในช่วงแรกๆ โดยเฉพาะตอนกองกลางเนี่ยทำให้ เวตินยาเนี่ยยิงเข้าไป แล้วทั้งหมดนี้นะครับบอกอะไรเราบอกว่าเมื่อเราโผล่มาแบบนี้เนี่ยเราเล่นกับใครก็ได้ จำไว้เลยว่าใช้เกมนี้นะครับเป็น springboard รอคนทยอยคืนสนามแบบพร้อมจริงๆ โครงสร้างเกมรับนะครับ เราต้องรักษาไว้และเชื่อว่าเด็กที่ทำผลงานได้ดีอย่างไมลี่ฮอลพวกเขาเนี่ยไม่ใช่ตัวสำรองอีกแล้ว เขาขับเคลื่อนเกมจริงๆในวันนี้ ก็ต้องบอกนะครับผมภูมิใจทุกคนในคืนนี้ ภูมิใจในโป๊ปที่ super save ลูกโทษ ภูมิใจกับ Dan Burn กับเกมรับนักรบ ภูมิใจกับวิลล็อกนะครับ ก็พูดจริงหลังจากที่หัวเราะกันมานานเนี่ย วันนี้ก็ต้องให้เครดิตเขา ที่คืนนี้เนี่ยมีความอันตราย แล้วก็ภูมิใจในกอร์ดอนนะครับ ที่ลงมาเปลี่ยนจังหวะ แล้วก็ภูมิใจเราทั้งทีมนะครับ มากๆเนี่ย อยากเห็นแบบนี้อีกครั้งหนึ่งที่พรีเมียร์ลีกเอาแบบนี้ไปลงในพรีเมียร์ลีก ต่อให้เป็นลิเวอร์พูลก็เถอะครับทำให้เห็นว่านี่คือมาตรฐานของเรา โอเคนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้กับ Match Reaction หลังเกม คอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับ Man of the Match ของคุณคือใคร แต่ในเกมเนี่ย Dan Burn ก็ได้เป็น Man of the Match ไป โมเมนต์ไหนนะครับทำให้คุณมั่นใจว่าคืนนี้เนี่ยมีแต้มแน่นอน แล้วคิดว่านี่แหละคือจุดเปลี่ยนที่จะย้อนกลับไปทำให้ฟอร์มเนี่ยพรีเมียร์ลีกกลับมาติดเครื่องไหม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้หน่อย แล้วก็ รอติดตามมาต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมา สรุปตลาดการซื้อขายว่ามีอะไรเกิดขึ้นมั่งก่อนตลาดจะปิด แล้วก็ถ้าไม่พลาดนะครับ มาเจอกันอีกทีในการเชียร์สดนัดที่เราเจอกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์หวังว่าเราจะจัดหนักใส่ลิเวอร์พูลได้ในเกมนี้โอเคนะครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วเจอกันไปละฟิวว้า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 ว.